คุณผู้ชมเรื่องราวในโซเชียลเน็ตเวิร์กยังมีอีกนะฮะ มาที่คู่รักคู่นี้หน่อยโอบนิธิกับหวานใจสาวมะปรางอาลิสานะครับ
ค่ะ
มีโมเมนต์ฮาๆฮะ
อืม
คือถ้าเกิดดูย้อน IG ของโอบอะก็จะเป็นภาพตัวเองซะเยอะหล่อๆเท่ๆทำ กิจกรรมต่างๆ
ชิคชิคคูคู
อะไรอย่างนี้มีภาพคู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะมาก
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆปรากฏมันมีภาพหนึ่งคุณผู้ชมครับ ให้ดูภาพพร้อมๆกันนะครับ ภาพเนี่ยเป็นภาพคู่ ยิ้มแย้โอ้มุ้งมิ้งดี
ก็ดูน่ารักดีนี
ใช่ป่ะแต่แคปชั่นเนี่ยอันนี้เป็น
่
IG ของโอบนิธินะฮะ
อืม
แคปชั่นน่ะมันดูขัดๆยังไงไม่รู้ บอกว่า baby น้อยทำหน้าดีๆ เอาแบบรักกันรักกัน เดี๋ยวเขาหาว่าบูบังคับ แล้วก็เป็นคำพูดของโอบนะฮะ โอเค ไม่บังคับเนาะแต่ดูภาพอีโมจิฮะ
คือ
อุ๊ปส์
ถ้ามันไม่ใช่คำว่าโอเคไม่บังคับเนอะจะไม่รู้สึกอะไรหรอกอาจจะเป็นแบบว่าสนทนาที่เล่าสู่กันฟังอะไรแบบนี้แต่พอมีคำว่าไม่บังคับเนอะเลยรู้สึกนิดนึงว่าเอ๊ะโดนบังคับหรือเปล่า
เออ ใช่ เออ อืม
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะว่าสาวมะปรางเนี่ยลงภาพแล้วก็มีขู่ๆเล็กๆด้วยว่า
นี่
เบบี้ยิ้มหน่อยค่ะไม่งั้นจะเดินหยิกหลังแบบนี้
ฝั่งโอบลงนะอันนี้ เขาทำอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่
<laughs> แต่
ฉันจินตนาการ
แคปชั่นมันสื่อ
ถ้าฉันเป็นมะปรางฉันก็จะทำสิ่งแบบนี้ไม่งั้นจะโดนหยิกหลังนะ
อ๋อ เออ
ล่าสุดมีโอกาสเจอหนุ่มโอบเนี่ยนะคะ ก็เลยต้องถามซะหน่อยแซวๆว่าสรุปไม่บังคับเนาะ
ไม่ได้บังคับแต่ถ้าไม่ทำตามก็ไม่โอเค เป็นประโยคแบบนี้ คลาสสิก
บังคับจริงหรือว่ายังไง
อันนี้ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินครับคือผมเขียนตามเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับผมมันเป็นเรื่องตลกนะคือผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องแบบว่าเป็นเรื่องบังคับหรืออะไรแล้วนะผมรู้สึกว่าเอ้ยบางทีผมจดคำพูดไปด้วยนะว่าเขาพูดอะไรแบบเนี้ยพอเขาพูดแบบนี้กับผมผมรู้สึกว่าแม่งตลกดีว่ะน่ามาเขียนเล่นได้อะไรเงี้ยผมก็เลยเอามาเขียนจดไว้ในโน้ตเลยตอนนั้นแล้วค่อยลงรูปถัดไปก็เอามาลงตลกดีอะไรที่มันแบบฮาๆผมชอบอะไรเรายอมได้เราก็ยอมครับเขาเรียกว่าให้เกียรติครับ <laughs> ครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหยิกหลัง แคปชั่นจริงเบบี้น้อยยิ้มหน่อยไม่งั้นหยิกหลังนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องจริง
ประโยคเมื่อกี้ว่าอะไรนะฮะไม่ได้บังคับแต่ถ้าไม่ทำตาม
ไม่ได้บังคับแต่ถ้าไม่ทำตามก็ไม่โอเค
เอาไม่โอเคเหรอเนี่ย
ไม่โอเค
ไม่ได้บังคับชัดเจนแต่แค่ไม่โอเคแค่นั้นเองนะฮะแต่ถ้าคิดดูดีๆภาพพวกนี้ประโยคพวกนี้ มันคือการแบบอ้อล้อกันนะเอาจริงๆน่ารักนะ
ใช่ก็แฟนกันเขาก็แซวกันขำๆแต่ฉันจะไปโฟกัสเรื่องที่เขาเรียกกันมากกว่า อะไรนะเบบี้บูบูอย่างเงี้ยเหรอ
เรียกว่า อ๋อบูคือบูบู
ไม่รู้ฉันคิดเอง
ไม่บูเงี้ยเหรอ
อาจจะไม่บูบูบู
อ๋อ อาจจะ ไปฟินกันต่อในจีแล้วกัน
มันเป็นได้ทุกอย่างแหละคนมุ้งมิ้งกันน่ะเนาะก็แซวกันน่ารักน่ารักนะคะเป็นความน่ารักของคู่นี้เอามาฝากกันปกติเราจะได้เห็นภาพเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเผื่อจะคิดถึงนะจ๊ะ
โอ้โห ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาเอาใจสาวๆกันหน่อยนะคะเมื่อกี้นี้เนี่ยเขามีคู่ไปแล้วอาจจะแห้วกันไปแต่มาที่คนนี้
อุ้ย ครับ
สูง หล่อมีเสน่ห์หนุ่มเพชรโบราณิน
อ่า เออ
หลายคนเนี่ยได้รู้จักเขาไปจากผลงานต่างๆนะคะ
นี่
อย่างเช่นรักไม่ลืม สายลับจับกลิ่น หรือว่าสีเทพผู้พิทักษ์อันนี้เนี่ยโอ้โห ขวัญใจเด็กๆทั้งนั้นเลยแต่ละเรื่องท้าทายความสามารถด้านการแสดงมากนะคะ
เนาะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม คุณจะได้เห็นเขาเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกกับละครเรื่องภูผาผีคุ้มนะคะ เรื่องนี้ต้องบอกว่าบทท้าทายไม่เบาเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นคือการต่อสู้โดยใช้มีดดาบนี่พูดอย่างนี้ดูง่ายไหมพี่พันธ์
คือไอ้สำหรับเราไม่ง่ายหรอกฮะ <laughs> แต่สำหรับของเพชรแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยเรียนมานะ
ใช
เรียนศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบเรียนฟันดาบมาก่อนนะแต่ว่าความยากขั้น
่
step ต่อไปคืออะไรรู้ไหมผู้กำกับบอกว่าไม่อะที่เพชรเรียนมามันเป็นฟันดาบโบราณแต่อยากให้มัน
อ๋อ
modern กว่านี้อ่ะนึกออกไหมที่เรียนมาอ้าวแห้วหน่อยกันนะ
เหรอ เพิ่งรู้ว่ามันไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ เหมือนกันคือท่าทางความเท่หรือรูปแบบมันอาจจะต่างกันไงเพราะฉะนั้นแล้วความยากขั้นต่อมาก็คือว่าเพชรเนี่ยต้องเอาพื้นฐานการเรียนฟันดาบแบบโบราณของตัวเองเนี่ยนะมา up step ต่อไปเป็นแบบ
อ๋อ ค่ะ
modern หน่อยอยากให้มันท้าทายมากขึ้นอีกแล้วเพชรเขาท้าทายขนาดไหนลองไปฟังครับ
ผมเรียนมาจากการที่เป็นดาบไทยโบราณ
อืม
คือแต่พอมาเจอเรื่องนี้พี่จ้านผู้กำกับไม่ได้อยากได้ความเป็นไทยโบราณมาก อยากใส่ความเป็น modern ประเด็นคือดาบไทยโบราณเนี่ยวิธีการฟันหรืออะไรต่างๆ เขาจะฟันเข้าจุดสำคัญของร่างกายแต่ตัวผาเนี่ย
อืม
เจตนาของผาไม่ได้อยากฆ่าใคร ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการฟันหรือว่าทิศทางของดาบบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ครับ มันคือความแปลกใหม่ในวิชาดาบที่ยังต้องดำรงความเป็นดาบไทยอยู่
อืม
แต่ไม่ได้แข็งแรงเท่าดาบไทย คือบางฉากที่เราต้องใช้ดาบคู่เนี่ย เราต้องไปเก็บดาบคนอื่นมาใช้ แต่เรายังคงต้องถือดาบอาคมไว้อยู่ ซึ่งพอมันไม่ได้เป็นดาบชนิดเดียวกันเนี่ย น้ำหนักหรือระยะมันไม่เท่ากันด้วย
ไม่เท่ากันอืม
อันนี้คือความยากของผมเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าเป็นความท้าทายอีกระดับหนึ่งเลยนะซึ่งเขาเนี่ยทุ่มเทมากๆในการถ่ายทำทั้งการไปเรียนเพิ่มเติมรวมถึงการทำกันบ้านในบทบาทที่ได้รับเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดติดตามให้กำลังใจเขาใครที่เป็นแฟนคลับของเขาอยู่แล้วเรื่องนี้เป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกสำหรับละครภูผาผีคุ้มเร็วๆนี้ได้ชมความสนุกรับรองว่าครบรสมากๆเลย
ครับ โอ้โห ใช่นะยินดีกับเพชรด้วยนะครับ
ท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 นะคะคุณผู้ชมขาอย่างที่บอกไปว่าเราก็จะได้เห็นเรื่องราวดีๆจากเหล่าผู้คนที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ครับ
หนึ่งหนุ่มหล่อคนนี้ก็เช่นกันค่ะสนยุกต์เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ใจดีมากสำหรับสนยุกต์ค่ะล่าสุดนะคะก็ร่วมกับครอบครัวแล้วก็กลุ่มเพื่อนสนิทค่ะขอรวมพลังกันครั้งใหญ่เลยนะคะบริจาคเงินจำนวนกว่า 1,800,000 บาทค่ะเพื่อเป็นการสมทบทุนโครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 มูลนิธิรามาธิบดีโดยมีคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นผู้รับมอบเราไปฟังความรู้สึกของสนยุกต์กันหน่อยค่ะ
วันนี้นะครับสุนก็มาบริจาคเงินนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 นะครับที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับให้กับมูลนิธิรามาธิบดีนะครับเขาจะเอาเงินพวกนี้เนี่ยไปซื้อเครื่องช่วยหายใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องช่วยหายใจมีไม่เพียงพอนะครับผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลเลยนะครับก็ขอให้เงินก้อนนี้ได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะครับที่อาการรุนแรงนะครับผมสุดท้ายสุนก็ขอฝากให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่กำลังช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 กันอยู่นะครับผมรู้ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างวิกฤตมากๆนะครับแล้วก็ต้องเหนื่อยกันมากๆเพราะว่ามีผู้ป่วยล้นเลยนะครับก็ขอให้ทุกๆคนดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดกันนะครับ
ไม่ใช่แค่นี้นะคุณผู้ชมครับหนุ่มสนยุกต์เนี่ยเขายังมีโปรเจกต์ต่อนะเขาบอกว่าจะมีแผนรวบรวมเงินนะครับแล้วก็สิ่งของที่จำเป็นไปบริจาคให้กับผู้ต้องขังที่กรมราชทัณฑ์ด้วยนะอันนี้ชื่นชมจริงๆรวมถึงไม่ใช่แค่คนบันเทิงนะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองหลายๆท่านทุกวงการก็พยายามช่วยเหลือกันและกันเท่าที่ทำได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นกำลังใจให้และขอบคุณจากใจจริงๆด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้พาทุกคนมาเป็นนักสืบโซเชียลกับความสัมพันธ์ของพิชญ์กาชัยและมารีเบรินเนอร์ครับผม
หรือว่า
โอ้โหยังหรือว่าอยู่อีกเหรอเนี่ยเล่าเลยดีกว่ามันเป็นยังไง
มันเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมค่ะมีคนเขาจับผิดด้วยรูปภาพต่างๆที่มันออกมาไม่ว่าจะเป็นการที่ไปอยู่ในสถานที่เดียวกันแต่ไม่ได้ร่วมเฟรมกันอะไรแบบนี้อยู่ในปาร์ตี้เดียวกันอยู่ในการออกกำลังกายที่เดียวกันอยู่ในร้านอาหารเดียวกัน
แต่ไม่ใช่รูปคู่
ไม่ใช่รูปคู่แต่ว่าไปโผล่อยู่ในที่ที่เดียวกันบ่อยมากทีนี้เนี่ยก็เลยมีหลายคนสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้นั่นเองนะคะซึ่งดูยังไงยังไงมันก็ดูพิเศษกว่าเพื่อนทั่วๆไปแต่ยังไม่มีภาพคู่กันใน
ครับ
IG นะแล้วก็ยังไม่มีใครเคยพูดในเรื่องสถานะของคู่นี้ได้ชัดเจนเลย
ครับ คือไอ้ภาพที่อยู่สถานที่เดียวกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่บางครั้งเราจะเห็นว่ามีการไปให้กำลังใจกันในบทบาทต่างๆไงใช่ไหมเช่นพิชญ์กาชัยมีบทบาทเป็นเชฟก็มีมารีคอยให้กำลังใจอะไรแบบเนี้ย
ก็อาจจะ
คนก็เลยยิ่งคิดว่าเฮ้ยมันต้องมากกว่าเพื่อนหรือเปล่า
เหมือนแบบเราตามไปให้กำลังใจพี่พัดบ้างอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ไหม เอาพี่น้องก็คิดอย่างนั้นก็ได้แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะฝ่ายที่ลุ้นก็มีพอคนที่ลุ้นไปตอนแรกเอ๊ะขึ้นไหมเชียร์ขึ้นหรือเปล่าขึ้นเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าล่าสุดครับเหมือนว่านะว่าโลกของมารีกับพิชเนี่ยเหมือนจะเริ่มซ้อนเป็นสีชมพูด้วยกันแล้วนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่า
ไม่เหมือนแหละใช่แหละ
ใช่ไหมเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งมั่นใจคุณดูรูปนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะมีประเด็นล่าสุดก็คือว่าเป็นรูปภาพของมารีเนี่ยอุ้มน้องหมาสีขาวขนปุยตัวหนึ่งฮะและแคปชั่นเขียนว่าเด็กดื้อนี่น่ารัก
เด็กดื้อ
ตัดภาพมาฮะ IG Story ของพิชบ้างฮะกำลังอุ้มน้องหมาสีขาวเช่นเดียวกันหมาตัวนี้ชื่อว่า Friday นะครับซึ่งใน IG Story ของมารีก็แท็กภาพที่เธอกำลังอุ้มน้องหมาพร้อมกับสวัสดีทักทายน้องหมาชื่อ Friday เช่นเดียวกันเป็นหมาตัวเดียวกันใครดูก็รู้แล้วนะคุณผู้ชมฮะแต่ก็ไม่รู้ไงว่าเป็นหมาสื่อรักเอ้ยใช้คำนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์แต่ก็หลายคนว่าน่าจะได้แล้วล่ะเพราะมันตัวเดียวกันขนาดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะทีนี้เราก็สงสัยต่อว่าเนี่ยเป็นหมาที่หนุ่มพิชเขาเลี้ยงอยู่แล้วหรือว่าเป็นน้องหมาที่ฝ่ายชาย ซื้อให้ฝ่ายหญิงแทนความรักที่กำลังร่วมปลูกหรือเปล่า
เอาเป็นว่ากรณีที่ฝ่ายชายเลี้ยงอยู่แล้วฉันตัดให้ไปเลยเพราะว่าน้องหมาเนี่ยยังเบบีอยู่แสดงว่าน้องเพิ่งมา
อุ้ยเหรอ อุ้ย อุ้ยสุดยอด
แต่ว่าน้องเพิ่งมาเนี่ยซื้อมาเลี้ยงเองหรือว่าซื้อมาเลี้ยงด้วยกันหรือว่าซื้อมาสลับกันเลี้ยงหรือว่าซื้อเลี้ยงแล้วเขามาเล่นอันนี้ไม่รู้
โอ้ ครับโอ้ตอนแรกเราจะชมว่าเหมือนนักสืบตอนหลังเริ่มไม่เหมือนแล้วเริ่มเหมือนเดาแล้วคุณผู้ชมฮะ
<laughs> หรือว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเคลียร์ชัดๆแล้วเขาก็คงออกมาบอกแหละเนอะระดับนี้แล้วแต่มารีก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะเข็ดกับความรักครั้งเก่าจนรู้สึกว่าไม่อยากเปิดเผยแล้วก็เป็นได้
ครับ ครับ โอ้เป็นได้ทุกทางนะแต่เราก็อ้างอิงจากภาพที่เกิดขึ้นที่เห็นกันนะเดี๋ยวเรามาอัป่เดตกันต่อกันแล้วกันคุณผู้ชมครับพามาที่เรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแอนนี่บรูคกันบ้างคุณผู้ชมครับเธอยอมรับนะว่าโควิด
ใช
-19 ที่ผ่านมาเนี่ยหนักมากจริงๆอย่างปีที่แล้วเธอหนักถึงขั้นว่าต้องขอรับบริจาคข้าวจากเพื่อนข้างบ้าน
ค่ะ
มาประทังชีวิตนะครับทีนี้พอผ่านมาเวลาผ่านมามีประสบการณ์และโควิดรอบนี้เธอบอกว่าเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนชัดเจนมากๆเธอเปิดเพจครับชื่อว่าแอนนี่บรูคไลฟ์ขายของออนไลน์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของกินนะครับแล้วก็เป็นอาหารเหนือเนี่ยเธอบอกว่าเธออุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนที่จังหวัดลำปางบ้านเกิด
ค่ะ
มาช่วยขายต่ออีกทีหนึ่งฮะ
ใช่ คือต้องบอกเลยว่าเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่พี่พัฒน์บอกส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเป็นของกินเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าที่สำคัญคือไม่ได้ขายของออนไลน์แค่คนเดียวนะคะก็เลยชวนลูกชายเนี่ยอย่างน้องทีคายุวัย11 ขวบมาช่วยขายของด้วยซะเลยน้องขยันแล้วก็น่ารักมากไปฟังเสียงกันค่ะ
ฝึกนางไงพี่วันนี้พี่กอบแม่แอนขายวันนี้มันมียอดไม่ดีเลยเรากินขี้กอบมากินขี้กอบให้แม่ดู <laughs> ใจอ่ะอยากจะฝึกให้เขาลองแบบว่ากล้าคุยกับกล้องเพราะว่าน้องเป็นคนที่ไม่ได้ขี้อายนะคะเป็นเด็กกล้าแสดงออกแต่กล้าแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเช่น การตีกลองหรือว่าการพูดหน้าชั้นเรียนไม่ได้ชอบในเรื่องของแบบการแสดงการแบบไป casting หรืออะไรแบบนี้ค่ะพี่แอนเลยบอกว่างั้นมาช่วยแม่ขายของสมมติเขาอยากได้ตังไปเติม เน็ตเติมอะไรเติมเกมเติมอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนก็บอกว่า งั้นมาช่วยแม่ขายของก่อนคือจะไม่ให้อะไรฟรีแล้วเพราะว่าเป็นที่ป.6 แล้วไม่ได้ใช้แรงงานลูกนะแต่ว่าให้ลูกรู้จักรับผิดชอบ
แล้วนางมีงอแงไหมพี่แอนเวลาเรียกมาแบบนี้
ไม่เคยค่ะยินดีและเต็มใจ
ต้องบอกว่าการขายของออนไลน์เนี่ยจริงๆไม่ได้กำไรอะไรเยอะมากนะคะแต่ว่าก็พอที่จะหาค่าเช่าบ้านได้ซึ่งเธอก็ไม่เลือกงานเลยค่ะสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนเนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่
ครับ
Facebook Fanpage ชื่อ Annie Brook ได้เลยรวมถึงยังรับงานต่างๆอย่างเช่นงานรีวิวงานพรีเซนเตอร์นะคะงานรีวิวปกติเขารับกันหลักหมื่นเธอก็จะรับหลักพันงานพรีเซนเตอร์บางคนเขาเป็นแสนเป็นล้านแต่ว่าเธอรับหลักหมื่นก็รับแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ใครที่สนใจค่ะพรีเซนเตอร์ราคาน่ารักน่ารักก็ลองติดต่อคุณแม่แอนนี่บรูคไปได้นะ
ครับ นะอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยที่สำคัญครับเราเอาเรื่องราวแบบนี้มาให้คุณผู้ชมดูให้รู้ว่าชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปจริงๆคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้นะทุกคนครับสู้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ